ดี
ดอ อี ดี
ดอ อี ดี ดี ดี
ต่อไป
ดอ อา
ดอ อี ดี
กอ อากา ดีกา
ต่อไป ตอ
ตอ อี ตี
ปอ
ปอ อู ปู ตีปู
ต่อไป ตอ
กอ
ตอ เต่า
ตอ
อี
อี ตี กอ อากา ตีกา
ต่อไป ตอ
ตอ อา ตา
ปอ
ปอ อี ปี
ตา
ตาปี
ปี ต่อไป ตอ
ตอ
อา
อา ตา
ดอ
ดอ อี ดี
ตา ดี อ่ะ อันนี้อ่านได้เลยไหม ตา
ตา ดูกา
ต่อไป
ดูดี ดี อี
ช้าๆ กา
กา ตี
ตี
ปู
ปู อา
อา ดูกา ดูดี
ดี ดีกา ไม่มีดูดีกา
ดีกา
เฉยๆ ตา
ตา ดู ปู
เก่งมาก ดู
ดู ดีกา
อา
อา ดู ปู
คำสุดท้าย อี
อี กา ตาดี